เรื่องเล่าตำนานพระเครื่อง อี พี ที่หนึ่ง ช่วยกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะณ อี พี ที่หนึ่ง เราจะมาทำความรู้จักนะคะกัน ในเรื่องของพระเครื่องเบญจภาคีค่ะ พระเบญจภาคีถูกรวบรวมขึ้นได้อย่างไร และใครเป็นผู้รวบรวมขึ้นมา เรื่องเล่าตำนานพระเครื่องมีคำตอบค่ะ พระเบญจภาคีถูกจัดรวบรวมขึ้นมาปีพศสองพันเก้าร้อย สี่สิบห้า ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ค่ะ โดยอาจารย์ตรียัมปวาย ซึ่งเป็นนามปากกาของพันเอกพิเศษนะคะ ผจญกิตติประวัติท่านนั้นมีอิทธิพลและมีชื่อเสียงทางด้านการเขียนตำราพระเครื่องค่ะ ในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ผลงานอันโดดเด่นของอาจารย์ตรียัมปวายก็คือตำราการพิจารณาพระสมเด็จ ซึ่งเป็นตำรานะคะได้รับยกย่องว่าเป็นตำราที่มีความสมบูรณ์ที่สุดเล่มแรกของประเทศไทยมีจำนวนนะคะ หกร้อย หน้า ถือว่าเป็นหนังสือการพิจารณาพระสมเด็จที่สมบูรณ์ที่สุดเล่มแรกของประเทศไทย พระเบญจภาคีนั้นมีพระอะไรบ้าง เริ่มแรกเป็นองค์ประธานใหญ่นั้นคือพระสมเด็จวัดระฆังค่ะ อันดับที่สองคือ พระนางพญาพิษณุโลก อันดับที่สามคือพระรอด ลำดับที่สี่พระซุ้มกอ และลำดับที่ห้านั้นคือพระผงสุพรรณนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่เริ่มเดิมทีเนี่ยนะคะ อาจารย์ตรียัมปวายนั้นก็ได้กำหนดพระที่ดีที่สุดนะคะ แห่งสยามเอาไว้เพียงสามองค์เท่านั้นก่อนที่จะมาเป็นเบญจภาคีนั้นนะคะ เป็นไตรภาคีมาก่อน ซึ่งในตอนนั้นนะคะที่อาจารย์ได้รวบรวมไว้จะมีพระสมเด็จวัดระฆัง พระ พระนางพญาพิษณุโลกและพระรอดลำพูนรวมนะคะ เป็นชื่อเรียกว่าไตรภาคหรือไตรภาคีค่ะ จากนั้นมาไม่นานอาจารย์ตรียัมปวายจึงได้กำหนดนะคะ พระอีกสองพิมพ์เข้าไปค่ะ ก็คือนะคะ พระผงสุพรรณและพระซุ้มกอค่ะ จนกลายเป็นเบญจภาคีที่ทำให้เรานั้นได้รู้จักก็ได้รับยกย่องขนานนามว่าเป็นเพชรในเรือนมงกุฎค่ะ ถามว่าแล้วทำไมอาจารย์ตรียัมปวายนั้นจึงมีอิทธิพลในเรื่องของการ รวบรวมพระต่างๆนานาขึ้นมาได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าท่านนั้น เป็นบรมอาจารย์นะคะ ทางด้านพระเครื่อง ซึ่งท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง มากนะคะ ในช่วงปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปีพศ สองพัน ห้าร้อยยี่สิบ ค่ะ แต่ก็ใช่ว่าจะราบรื่นเสมอไปนะคะ ในช่วงที่อาจารย์ตรียัมปวายนั้นได้กำหนดพระ รวบรวมพระชุดเบญจภาคีขึ้นมา ก็ต้องบอกว่า มีการวิพากษ์วิจารณ์ในยุคนั้นเช่นเดียวกันค่ะ เพราะอะไร เพราะต้องบอกว่าเมื่อยกพระเบญจภาคีขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของสยามแล้ว ทางด้านเซียนพระท่านอื่นๆนะคะ ก็ได้มองว่าจะทำให้พระพิมพ์อื่นๆค่ะ ที่นอกเหนือจากเบญจภาคีนี้ จะลดทอนคุณค่าลงก็คือจะเป็น อันดับพระที่รองลงมาค่ะ ไม่ว่าทางด้านของคุณค่าของราคาและความสวยงามก็จะถูกลดความสำคัญ ลงมานะคะ แต่ในผลที่สุดค่ะ ความทรงพลานุภาพของอาจารย์ตรียัมปวาย ก็ได้แสดงแสงยานุภาพชนะข้อวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ มีผู้คนยอมรับค่ะว่าพระทั้งหมดที่อาจารย์นั้นได้คัดสรรมาเนี่ยเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะ ที่จะยกย่องให้เป็นเพชรในเรือนมงกุฎค่ะ แต่ท่านผู้ชมสงสัยกันไหมคะว่าทำไมอาจารย์ตรียัมปวายจึงยกย่องให้พระทั้งห้าตระกูลนี้เป็นเบญจภาคีอ่ะมีที่มาที่ไปอย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ที่ถูกกำหนดให้เป็นองค์ประธานและต้องบอกว่าเป็นพระเครื่องที่มีราคา มหาศาลค่ะสำหรับใน อี พี หน้าค่ะ ก็จะมาเล่านะคะ ประวัติความเป็นมา ของ พระสมเด็จกันก่อนเลยค่ะว่ามีความเป็นมาอย่างไรว่าทำไมอาจารย์ตรียัมปวายนั้นจึงยกให้พระสมเด็จวัดระฆังเป็นองค์ประธานนะคะ ซึ่งเป็นพระอันดับหนึ่งในบรรดาเบญจภาคี เดี๋ยวใน อี พี หน้าเรามารับฟังกัน